ขอต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรงครับ
โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง ตั้งอยู่ที่หมู่ 17 บ้านดอนช้าง ตำบลคำไหล อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 มีเขตบริการ 4 หมู่บ้าน ปีการศึกษา 2563 จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 233 คน ครูและบุคลากรจำนวน 16 คน โดยมีนายทองอินจาระงับ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จากคำขวัญโรงเรียนที่กล่าวว่า เรียนดี มีวินัย อนามัยเด่น เน้นคุณธรรมนั้น จึงทำให้โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง นอกจากจะให้ความสำคัญทางด้านวิชาการแล้ว ยังส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัย คุณธรรม กิจกรรมต่างๆ ที่จะพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง การเรียนการสอนโดยโครงงาน อาทิเช่น กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม การปลูกพืชผักสวนครัว โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน การปลูกมันสำปะหลัง 25 ไร่ การเลี้ยงสุกรจากเศษอาหารนักเรียน การทำปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศ การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงปลาในนาข้าว ชุมนุมสีข้าว เป็นต้น เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์ และทักษะเบื้องต้นในการทำงานด้านอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังกล่าว ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านการจัดการอาหารกลางวันที่ดี มีคุณภาพ เพื่อให้บริการแก่นักเรียน มีการจัดเมนูอาหารตามโปรแกรม Thai School Lunch มีการจัดสรรวัตถุดิบในการทำอาหาร จากส่วนงานภาคเกษตรของโรงเรียน และได้รับการรับรองมาตรฐานสุขภาพ ด้านอาหาร จากบุคลากรทางสาธารณสุข ได้รับการเชิญร่วมงานนิทรรศการ การจัดบริการอาหารกลางวันที่ดีมีคุณภาพ ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ อุบลราชธานี และได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ดี ระดับประเทศ ในปี 2560 และระดับดีเด่น ระดับประเทศ ในปี 2561 จากกองทุนเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนระดับประถมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้มีการส่งเสริมงานด้านสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจการสหกรณ์ของโรงเรียน โดยการเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายและเป็นสมาชิกผู้ถือหุ้น มีการปันผลและการออมทรัพย์ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศ รุ่นที่ 3 ปีการศึกษา 2561 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานเป็นโรงเรียนต้นแบบโภชนาการระดับเขต ประจำปี 2562 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากิจกรรมทางกายของนักเรียน ได้จัดให้มีกิจกรรมกายบริหารก่อนเรียนทุกเช้า และทุกบ่ายวันพุธและวันศุกร์ และได้รับรางวัลเป็นองค์กรที่มีด้านการปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วน IQ EQD ในปี 2562 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประจำปี 2562 โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง และโรงเรียนเครือข่ายพันธมิตร ได้ร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดำเนินงานสุขอนามัยในช่องปากและฟันของนักเรียน ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ระดับเขต ในปี 2562 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และได้รับเชิญให้ร่วมการจัดนิทรรศการ มหกรรมเด็กอีสานรอบรู้สุขภาพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วย โรงเรียนได้ใส่ใจในความปลอดภัยของนักเรียน จึงได้มีการจัดบริบทโรงเรียนให้มีความปลอดภัยมากที่สุด โดยประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ทำงานบูรณาการร่วมกัน และได้รับการรับรองให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นในปี 2562
สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาคัดแยกขยะกันนะคะ
ขยะที่จะแยก
มีแก้วน้ำพลาสติก และขวดพลาสติกค่ะ และขยะทั่วไปค่ะ
เราจะมาแยกกันนะคะ
การดำเนินงานต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีสพท.โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านสุขภาพของผู้เรียนเป็นฐานในการพัฒนาและได้รับการประเมินจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากสพท.ผ่านครบทุกมาตรฐานและตัวชี้วัด โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรงได้จัดกิจกรรมเสริมให้กับนักเรียนนอกเหนือจากการเรียนรู้วิชาการเพื่อการเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยมีกิจกรรมเด่นคือ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยมีการเว้นระยะระหว่างผู้เรียนและมีการคัดกรองสุขภาพของนักเรียนตามประกาศของสบค.จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรงได้เข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพท.ในระดับ 2 ดาวโดยมีการนำแนวคิดความรู้คู่คุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือรับผิดชอบดีมีวินัยใฝ่พอเพียงบูรณาการสู่ห้องเรียนในรูปแบบของโครงการและโครงงานต่างๆและได้จัดการสอนนวัตกรรมสร้างคนดีโดยใช้แนวคิดปินโตโมเดล สร้างนิสัยวางแผนการใช้จ่ายและการออมที่เหมาะสมให้กับนักเรียน การออกกำลังกาย การปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกมันสำปะหลัง 25 ไร่ กิจกรรมอาสายุวจราจรน้อย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับสถานีตำรวจอำเภอศรีเมืองใหม่ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้กฎจราจรและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม กิจกรรมรณรงค์ประชาธิปไตย เลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะต้อนรับคณะผู้ที่สนใจศึกษาดูงาน ในการดำเนินงานด้านต่างๆของโรงเรียน ทางโรงเรียนยินดีให้คำแนะนำและเป็นกัลยาณมิตรต่อผู้ที่มาเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนของเราเสมอ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะพัฒนางานด้านต่างๆ ให้บรรลุซึ่งวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา เพื่อผลิตผู้เรียนที่มีคุณภาพพร้อมสำหรับการศึกษาต่อ และเป็นคนดี คนเก่ง เป็นคนมีความสุขต่อไป
โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง ขอขอบพระคุณค่ะ